ก็สำหรับใครที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ใครที่อยากให้ผมทำคลิปอะไรสามารถคอมเมนต์มาได้ด้านล่างนะครับไปดูคลิปกันเลยฮะก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับโจ๊กบูรพานะครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนนะครับไปฟาร์มที่ map หนึ่งละกันเรียกว่า map ละกันนะฮะซึ่งมูลค่าในการฟาร์มนะครับ5ชั่วโมง 14M ผมว่าเยอะนะสำหรับผมผมคิดว่าเยอะนะครับเพราะว่ามันจะตกครึ่งชั่วโมงประมาณ 1.5 ถึง 2M นะครับแล้วก็สำหรับใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยรู้แล้วไอ้โจ๊กมาบอกอะไรตอนนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับถ้าใครที่รู้แล้วก็เลื่อนผ่านคลิปไปเลยก็ไม่ต้องดูนะฮะแต่สำหรับใครที่ไม่รู้ซึ่งไอ้ที่เราจะพาไปเนี่ยคือสายฟรีไปได้ครับแต่ว่าก็แบบอยู่ในเซต booster อะไรอย่างนี้หน่อยนะครับแบบไม่ใช่ว่าสายฟรีที่ผมบอกก็จะไปตัวเปล่าอันนี้ก็ไม่เอานะฮะไม่ใช่แบบไปแนวนั้นนะฮะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับของที่เราจะเตรียมนะครับนั่นก็คือก็จะเป็นนะฮะในส่วนของพุดดิ้งเพราะว่า map ที่เราจะไปเนี่ยทำไมมันถึงต้องใช้พุดดิ้งเพราะว่ามันเดินช้าครับมันใช้นอกจากจะกด skill อย่างยกตัวอย่างเช่นของชูล่าอย่างเงี้ยมันจะมี skill เดินไวใช่ไหมแต่ว่ามันใส่พวกเปโกะหรืออะไรพวกเนี้ยหรือว่า buff AGI up อะไรเงี้ยคือมันก็ทำให้เราเดินช้าเหมือนเดิมเพราะฉะนั้นในสิ่งที่เราจะทำคลิปนี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยกัมนั่นเองนะฮะนั่นก็คือพูดง่ายๆเราจะทำคลิปฟาร์มแหละโดยใช้กัมว่าใน 1 ชั่วโมง หรือว่า 2 ชั่วโมง หรือว่าใน 1 กล่องกัมเนี่ยมันจะได้เงินเท่าไหร่ ซึ่ง map ที่เราจะพาไปนะครับนั่นก็คือทานาชั้น 8อ่ะก่อนที่ผมจะพาไปทานาชั้น 8 เดี๋ยวผมจะมาอธิบายให้ฟังก่อนว่าในทานาชั้น 8 เนี่ยมันก็จะมี monster เนาะคือเราสามารถตีได้ทุกตัวเลย ซึ่งมอนตัวที่พูดถึงเนี่ยเลือดก็ไม่ได้เยอะนะฮะคือเรายิงไม่แรงก็สามารถไปได้ หรือว่าเราจะ damage ไม่ได้แรงเท่าไหร่ผมว่าก็สามารถไปได้เช่นเดียวกันนะฮะอย่างแรกที่เราจะใช้นะครับในสิ่งที่เราต้องมีนั่นก็คือกัมทุกคนรู้อยู่แล้วนะครับกัม1กล่องเนี่ยมันจะมีทั้งหมด 10 ชิ้น ชิ้นหนึ่งเนี่ย30 นาทีถูกไหมถ้าเช็คจากราคาตลาดนะฮะจะอยู่ที่ราคา2,720,000 ประมาณนี้นะฮะโดยเฉลี่ยนะครับก็จะมีขึ้นไปบ้าง ก็จะมีขึ้นไปแพงบ้าง แต่แพงสุดก็น่าจะเป็น2,730,000 ตีไป2ล้าน7ละกันเลขกลมๆจะได้ไม่งงกัม1กล่องเนี่ย2ล้าน7ถูกไหมแต่ว่าในสิ่งที่เราบอกว่ามันต้องมีความเร็วนั่นก็คือพุดดิ้งนะครับจะเฉลี่ยตกอยู่ที่ประมาณ 55K หรือ 55,000 นั่นเอง เพราะฉะนั้นในการที่เราจะฟาร์มดันเนี้ยหรือว่าฟาร์มแบบนี้เนี่ยมันจะต้องลงทุนก่อนอันดับแรกนะครับลงทุนนิดนึงมันจะใช้เงินลงทุนมันก็จะเท่ากับ 2.7M อย่างแรกคือตัวกัมแล้วก็อย่างต่อไปก็คือตัวพุดดิ้งตัวพุดดิ้งเนี่ยเฉลี่ยนะฮะเฉลี่ย 1 กล่องอ่ะมันจะใช้ประมาณ 60 อัน 60 อันมันจะเท่ากับ 3.3M หรือถ้าใครอยากจะซื้อกัมมาก่อนหรือว่าเปิดทีละอันแล้วค่อยซื้อพุดดิ้งทีละ 6 ก็ได้เพราะว่ามันอยู่ในครึ่งชั่วโมงมันก็จะใช้พุดดิ้งประมาณ6อันใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพุดดิ้งในราคา 55,000เนี่ยมันจะอยู่ได้ 5 นาที หมายถึงว่าตอน 1 อันนะครับส่วนกัมนะครับกล่องละ 2.7M 1 ชิ้นจะเท่ากับ 30 นาที เพราะฉะนั้น 1 กัมเท่ากับ 30 นาทีต้องใช้พุดดิ้ง 6 อัน แล้ว1กัมเนี่ยมันจะอยู่ที่ประมาณ 1กัมนะครับต่อ 1กัมนะครับฟังดีๆนะฮะจะอยู่ที่ 1.5M ถึง 2M ที่เราฟาร์มได้ แต่โดยเฉพาะบางอาชีพนะฮะสำหรับ SCTS ตัวผมเลยแล้วกันไม่มีกรีดไม่มีกรีดของเป็นแบบนี้เลยของเป็นแบบนี้เลย แล้วก็เปลี่ยนเป็นแค่เป็น Rideword เพราะว่ามันต้องดูด SP หน่อยผมขี้เกียจปั๊ม mana แล้วก็กด small mana มันก็จะอยู่ประมาณ 1.5M 2M เมื่อคืนนี้ผมฟาร์มได้เยอะสุดน่าจะเกือบ 2.5M ครับเยอะสุดแล้วแต่ว่าในช่วงเวลาที่ดึกนะฮะค่อนข้างจะดึก เพราะฉะนั้นในการกดแต่ละกัมเนี่ยขึ้นอยู่กับอาชีพด้วย บางอาชีพอาจจะมี skill ที่มันทำให้ได้ไวกว่านู่นนี่นั่นแต่ว่าอันนี้ผมมาพูดในถึงของ SC แล้วกันในสาย TS นะฮะย้ำว่าสาย TS นะฮะมันจะเท่ากับ 1 กล่อง 1 กล่องของกัมเนี่ยจะได้ 20M เพราะว่าเราจะเอา2คูณ10 เท่ากับ 20 ใช่ป่ะ CM หักค่าพุดดิ้งออกใช้ทั้งหมด 60 อัน เท่ากับ 3.3M หักค่ากัม 2.7M เราจะเหลือเงินจากการฟาร์ม 1 กล่องคือ 14M แล้วถามว่าเวลาทั้งหมดถ้าสมมติ 1 กล่องเต็มๆเนี่ยใช้เวลาทั้งหมด 5 ชั่วโมงได้เงิน 14M work ไหม work ไม่ work ก็ต้อง work อะผมว่ามันได้เยอะมากสำหรับผมผมรู้สึกว้าวมากก็อย่างน้อยๆเอาเราไปล่าบอสลงดันวนมาเสร็จใช่ไหมเพราะทุกวันนี้ผมก็ stream ผมก็มีแค่นี้ล่าบอสลงดันกลับมาแล้วก็มาฟาร์มเล่นๆวันละครึ่งชั่วโมงวันละชั่วโมงซึ่งพอได้ค่ายาไม่ใช่ดิเผื่อเราเก็บไปเรื่อยๆถูกปะซึ่งตอนนี้เวลาฟาร์มที่ดีที่สุดสำหรับผมนะผมคิดว่าตอนเย็นคนมันเยอะฮะตอนเย็นกลางวันวันนี้ไปก็เริ่มเยอะแล้วเริ่มมีมาแล้วส่วนตอนเวลาฟาร์มสำหรับผมนะครับตี 2ถึงตี 5นี่คือเวลาสุดฮิตเพราะว่าเงียบมากไม่มีคนครับมีครับแต่ว่าน้อยฮะน้อยเลยก็อันนี้เป็นเฉลี่ยคร่าวๆเดี๋ยวทีนี้เราไปดูนะครับเราจะไปดูวิธีไปทานานั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมขอออกไปจากพรก่อนละกันผมไม่รู้นะว่าชั้นหนึ่งอ่ะมันขึ้นลิฟต์ได้ตรงไหนผมหาไม่เจอใครรู้พิมพ์มาบอกหน่อยนะฮะจะได้ไม่ต้องเดินหลบมอนปึ๊บผมกด Ticket World แล้วกันแล้วก็พิมพ์ไปเลยฮะทานา THANA นี่มันจะมีทั้งหมด12ชั้นมันจะคือพวกนี้จึ๊บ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 ใช่หมดเลยแต่ชั้นที่ไปแล้วมันถึงไวอ่ะน่าจะเป็นชั้น6เพราะมันไปได้ถึงแค่ชั้น6อ่ะเดี๋ยวเราไปเลยเดี๋ยวผมพาไปแต่ว่าคือมันก็มีเทคนิคการฟาร์มของแต่ละคนนะครับเนาะบางทีมันก็ไม่เหมือนกันมันไม่ใช่ว่าทุกคนมันจะได้เท่ากันหมดนะมันก็อยู่ที่อาชีพด้วยฮะบางอาชีพมันก็อาจจะไม่ได้ขนาดนี้เผื่อแบบบางคนไปเล่นอีกอาชีพนึงแล้วก็มาด่าผมไอ้โจ๊กไม่เห็นได้แบบที่มึงบอกเลยวะไม่ใช่นะฮะมันแล้วแต่อาชีพนะครับแล้วแต่ skill การยิงนะฮะ skill play ในการฟาร์มนะครับว่าคือการฟาร์มนี่มันก็เป็นเทคนิคกันนะเดี๋ยวผม backslide ไปนี่ครับแล้วก็มาที่ชั้น6ใช่ไหมแล้วก็เดินไปที่จุดแดงเลยจุดแดงเข้าไปครับเข้าไป ฟืบเดี๋ยวผมเปลี่ยนใส่เปโกะอ่ะผมไม่ได้ซื้อพุดดิ้งมาให้ลองไม่เป็นไรทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วก็เดินตรงไปเลยฮะเดินไปเห็นไหมตอนนี้ผมแต่งตัวเริ่มเหมือนพ่อมดแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ชั้น7เราก็ไปตามทางครับลงไปเรื่อยๆฮะมันจะไปตามทางของมันนั่นแหละมันจะไปถึงชั้น8แต่ผมแนะนำว่าให้กด buff หน่อยก็ได้นะฮะสักนิดนึงเพราะว่ามอนมันลุมฮะเดี๋ยวยังไม่ค่อยเซียน backslide ฮะมาเลยครับเอ้าเนี่ยเห็นไหมหลงทางแล้วจริงๆมันก็ลงนี่ลงมาครับลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างลงมาข้างล่างจึ๊บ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 ปึ๊บปึ๊บปึ๊บลงมาลงมาปั๊บออกซ้ายปึ๊บเนี่ยมอนมันจะเป็นอย่างเงี้ยแหละแต่มอนมันเกิดไวครับมอนมันเกิดไวมากมอนจะลุมๆอย่างเงี้ยมันจะวิ่งเข้าหาเราเร็วเว้ยมันทำให้เราแบบฟาร์มเร็วขึ้นเห็นปะเห็นปะเห็นปะกด buff นิดนึงผมบอกแล้วมอนมันลุมแล้วทางเข้าจะอยู่ขวามือนะฮะเดินเข้าไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูตายไหมเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเกือบตายนะฮะ <laughs> นี่นะฮะเราก็เดินขึ้นไปเดินขึ้นมาครับเดินขึ้นมาซึบซึบซึบคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับผมแนะนำดูให้จบนะฮะถ้าอยากรวยนี่ก็จะเป็นที่นี่นั่นเองนะครับAngel Room นี่ครับใช่ทุกตัวเลยฮะเนี่ยของที่จะเก็บก็จะมีไอเนี่ยไอพวกเนี้ยเห็นบ้านเนี่ยเห็นไหมเนี่ยยิงได้หมดเลยครับผมยิงให้ดูธนูที่ผมใช้ก็จะเป็นธนูน้ำนะครับลูกธนูน้ำลูกธนูน้ำพูดผิดลูกธนูน้ำครับลูกธนูธาตุน้ำนั่นเองยิงครับยิงให้หมดเลยของมันก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าเป็นชุดเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับยัดร้านให้หมดเลยฮะเป็นสร้อยขยะอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งแพงฮะแต่ละชิ้นแพงครับแล้วมอนมันเกิดค่อนข้างไวมอนมันเกิดค่อนข้างไวแล้วมอนมันพุ่งหาเราผมว่ามันฟาร์มง่ายเนี่ยเราก็อยู่เนี่ยครับบางคนอาจจะมีเทคนิคเห็นป่ะถ้าสมมติผมไม่กดพุดดิ้งมันก็จะช้าครับทำไมถึงกดพุดดิ้งอะเหรอกดพุดดิ้งเพื่อที่จะเราจะไปฟาร์มแข่งกับคนอื่นเนี่ยนี่มันจะเป็นพวกมัฟอย่างเงี้ยเนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยหมื่นสองหมื่นนะครับบานไปครับเนี่ยแล้วก็ยิงเห็นป่ะเห็นป่ะเนี่ยมอนเกิดอีกแล้วเนี่ยบางคนก็จะเดินตีนั่นตีนี่ครับเดินรอบๆไป map มันก็ไม่ได้กว้างฮะในเนี้ยมันก็จะวนๆอยู่แค่นี้แหละแต่ถ้าแบบคนมันเยอะมันก็จะแย่งมอนกันไงที่ผมแนะนำให้พุดดิ้งเพราะว่าเพื่อความเร็วแล้วอีกอย่างคือมันก็อาจจะหักตอนที่เราได้ทั้งหมดแต่ผมว่ามันก็ช่วยได้เยอะมันฟาร์มง่ายกว่ากันนะครับดีกว่าเนี่ยมาเดินเต๋อยๆอย่างเงี้ยดูดิแล้วถ้าใครมี skill greed นี่คือยิ่งดีเลยยิ่งจ้าบเลยฮะใครมี skill greed นะฮะ work เลยส่วนผมไม่มีก็กดมือครับก็เดินหยิบอะก็เดินหยิบแต่มีพุดดิ้งมันก็เร็วหน่อยครับมันก็ฟึบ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 แป๊บเดียวครับมันจะมีมอนที่ล่องหนอยู่แล้วก็ฆ่ามันซะฆ่าให้หมดนะครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับเดินยิงเดินยิงเหมือนเก็บเวลอะทำอย่างเงี้ยครับไปเรื่อยครับแล้วแต่ครับว่าเพื่อนๆพี่ๆหรือว่าจะอยู่กันกี่ชั่วโมงครับบางคนจะอยู่ตลอดชีวิตก็ได้นะครับแต่ว่าเห็นว่าเขาจะปรับให้มันเหมือน rate มันออกยากขึ้นว่าน่าจะเป็นปีหน้ามั้งครับเห็นผมถามจากพี่คนหนึ่งมานะครับเห็นเขาว่าอย่างนั้นก็ประมาณนี้นี่คือธานาชั้น8ที่เราจะมาฟาร์มกันอ่ะเดี๋ยวเราลองไปดูผมฟาร์มหน่อยผมลอง test มาให้แล้วเดี๋ยวบางคนถามว่าโจ๊กมาทำแค่คลิปมึงฟาร์มจริงหรือเปล่าฟาร์มจริงแน่นอนฮะฟาร์มใน stream เลยด้วยโชว์ไปเลยก็ฟาร์มไปเมื่อเช้านะครับรู้สึกว่าผมกดไปประมาณ2กรัมประมาณ2กรัมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลย
Are we gonna play now? Ready for the show? I'm about to take down, you already know. Get the fuck out of my face now, yeah, you gotta go. Man, I'm on the chase now, leave me on my own. I got a chance to break now, here I fucking go. Take control of fate now, I control my flow. And I know that I'll be great, how, putting on a show. I know that I'ma stay loud, drowning out the no's. The haters always thinking that they could fucking break me. They're better off eating their own words like pastries. Hate me, and you better find some fucking safety. I'm coming in hot like a bad bitch and pasties. They can't save me, no I ain't lazy, no. But society has me going so crazy, yo. Don't blame me, no my mind's hazy, yo. And I'm sick of me feeling this way daily. Live my life till it's over, and I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now. And I will always live my life till it's over.
You got one life, so live it right. Keep your friends tight and your family in sight. Never cease to fight for the things you think are right, 'cause you just might find you control your own mind, eh? You'll be fine, eh? Just take your time, eh? Enjoy the climb, eh? Enjoy the grind, eh? You never really know what's on the other side till you give that shit a try. Know the limit is the sky, eh? Make them take it back what they said about you. Every time they doubt you, make that shit about you. Forget about the clout, yo. Fuck the word of mouth, yo. Keep your head down, yo. Work until you're found, yo. Fight until you make it, yo. Don't think it, no, just take it. Don't wait for someone to break it. Take control, then don't just fake it, ay. You can make it happen, you just gotta take some action. Take the ship and be the captain. Head on out and don't look back, yeah. And I will always live my life till it's over. And I will not forgive those who hold me down. And I will never give up, I'm moving forward. And I will never miss my chance, take it now.